ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานตี๋แสมสารจ้า เดี๋ยวเราจะมาตกปลาที่นี่กัน ลองเปลี่ยนหมายดู แล้วเราก็จะพาไปดูห้องพักด้วยนะคะ เราจะลองพักที่นี่ดู ก็จะรีวิวให้ดู ว่าห้องมีแบบไหนราคาไหนบ้าง วันนี้ไต่เรือบอกว่าคลื่นลมแรงนะคะ น่าจะไม่ได้ออกเรือ แสดงว่าเรือลมแรงจริง เรามาดูห้อง ชั้น2กันนะคะ อันนี้ห้อง4ห้อง4นอนได้ 1 2 3 4 5 6 6 คนค่ะ มีข้างล่างเป็นช่องกระจก สามารถเห็นวิวเป็นทะเลได้นะ นี่ก็สวยดีนะคะ แต่เหมือนห้องนี้ไม่มีห้องน้ำ อ๋อมี เทค2 มีห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำดูสภาพ ก็เป็นห้องไม่กว้างขวางมาก แล้วก็มีฝักบัว ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีน้ำ โอเคก็สะอาดปานกลางนะ เราไปดูห้อง5กัน ระหว่างที่เรารอห้องพักอยู่ไม่รู้ว่าเราจะได้ห้องไหน เพราะว่าเราไม่ได้จองมาล่วงหน้า อันนี้เป็นห้อง5ค่ะ ห้อง5ก็จะมีหน้าต่าง นี้ห้อง4คนค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งราคาอีกทีนะคะ โบไม่แน่ใจ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเหมือนกัน ก็ค่อนข้างยังดูไม่ได้ทรุดโทรมมาก ก็อยู่ได้ มีแอร์นะคะ เตียงก็ค่อนข้างหนาคิดว่าก็น่าจะสบายอยู่
ขอนแก่นอะไรทุเรียนระยองแล้ว
ข้างบนมีอ่างล้างมือให้ โอ้ ข้างๆเหมือนมีอีกห้องนึงด้วยอ่ะ ไม่รู้ที่เดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นลองขอดูห้องล่างกัน ห้องบนราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ห้องข้างบนเป็นห้อง6ท่าน2,000ค่ะ
6 ท่าน 2,000 บาท
ค่ะมีสองห้อง
ห้อง 4
ห้องสี่กับห้องสามมันจะเป็น6ท่าน2,000
อ๋อ
แล้วก็ห้อง
มีห้อง3คือสีชมพูเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ห้องเบอร์ห้าจะเบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดจะเป็นห้องสี่ท่าน2,000จ้ะ
อ๋อ ห้องเบอร์5ก็4 ท่าน 2,000 เหมือนกัน
จ้า
ก็คือ 2,000 หมดทุกห้องเลย
ค่ะข้างล่างจะเป็น2ท่าน1,000แต่ว่า
อ๋อข้างล่าง2 ท่าน 1,100 ค่ะ
เป็นห้องเป็นห้องของคนที่เขาชอบตกปลา
โอ้ย อยู่ริมน้ำด้วยค่ะ ชอบเลยนะ
เนี่ยค่ะ
สามารถตกปลาตกหมึกได้จากห้องเลยเนาะ
เนี่ยค่ะห้องจะเป็นประมาณนี้
แอบขออนุญาต โอ้ย นอนได้หลายคนนะคะ
วันนี้เสริมหนึ่งที่อะค่ะ
อ๋อ เขาสั่งเสริมเอาไว้ ก็เลยมีเตียงเสริมเสริมเท่าไหร่คะ
ค่ะ เสริมท่านละ200 ค่ะ
ท่านละ 200 บาทเท่านั้น มีอาหารเช้าด้วย
จ้ะ
อาหารเช้า เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ จะได้พักที่นี่ นี่เป็นห้องน้ำสำหรับห้อง 1,000 ค่ะ จึงไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็เย็นๆนิดหน่อย
มีกระติกน้ำร้อนให้ค่ะไว้กินกาแฟ
อ๋อ มีกระติกน้ำร้อนค่ะ ไม่ได้เอาไว้อาบน้ำนะ เอาไว้กินกาแฟ นี่คือวิวจากหน้าห้องพักเลย โอ้ยรูหรามาเห่าอยู่เนาะ อ๋อ แล้วก็นี้มีอีกห้องนึงเหรอคะพี่
ใช่ค่ะเป็นอันนี้จะเป็นห้องคู่กัน
ห้องคู่กันค่ะ
ราคาเท่ากัน
อ๋อ โอเค อุ้ยเตียงน่าจะนุ่มเนาะ โอเค น่าจะคล้ายๆกันเนาะ เป็นยกพื้นขึ้นมาหน่อยนึง แอร์เย็นดีอ่ะ อยากนอนแล้วอ่ะ มีผ้าเช็ดตัวให้ แล้วก็มีสบู่ด้วยปะคะพี่
สบู่ไม่มีเดี๋ยวหามาแจก
ไม่มี ไม่มีสบู่ เดี๋ยวหามาแจกที
มันต้องใช้สบู่ก้อนเล็กๆนะคะเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมาด้วยค่ะกินข้าวหรือยังก๋วยเตี๋ยวมาขาย
เนี่ย มีอ่างล้างมือค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือลงมาขายด้วย
โอเค อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือมาแล้วเจ้าเดิม กินประจำเลย เราปีนบันไดขึ้นมาดูห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่คิดว่าน่าจะวิวดีดูสิ มันอยู่ติดทะเลเลยห้อง6 ตรงตึกสีเหลือง 4 ท่าน ห้องนี้ 4 คน 2,000 บาทจ้ะ นี่ จากห้องพักเห็นวิวอย่างนี้เลยนะ โอ้ย ดีนะ แล้วก็หมอนก็ค่อนข้างสูง ดูฟูอยู่ ไม่เหมือนบางที่ นี่คือห้องน้ำนะคะ ถ่ายสดกันเลย <laughs> ทุกห้องทุกห้อง วันนี้ยังลูกค้ายังไม่มา ขออนุญาตเข้ามาดูก่อน นี่ค่ะสำหรับห้อง 4 คน 2,000 บาท แล้วก็ถ้ามา 2 คน พี่เขาก็เปิดให้ในราคา 1,500 บาทนะคะ โอเค ห้องนี้น่าพักอยู่นะ วิวสวย เราไปดูอีกห้องนึงค่ะ ห้อง7ห้อง7นี่ก็เหมือนกันค่ะ 4 ท่าน 2,000 บาท อันนี้ไม่เข้าไปดูแล้วกันเนาะ นี่จะเป็นวิวด้านนอกด้านหลังนะคะ ถ้าเปิดม่านไปจะเป็น ก็เป็นทะเลเหมือนกัน ทะเลข้างหลัง ก็จะเป็นวิวเมืองสักนิดนึงค่ะ ไม่ใช่วิวทะเล โอเค ก็ครบเกือบทุกห้องเลยนะคะ ของตีสะพานตี๋ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปตกปลาละ เดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ไปตกปลากัน บ๊ายบาย
พี่เมื่อกี้พี่กินก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
รถเข็นเขามาครับ นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ก๋วยจั๊บจ้ะก๋วยจั๊บ
นั่นแหละลูกอันนี้แหละกินนะกินนะเที่ยงแล้ว กินข้าวก่อน
พี่ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ครับ
ปลาอยู่ใต้เรียกปลาอะไร ข้าปลา
ที่ไหนน้ำจืดน้ำเค็ม นี่อ่ะได้แล้ว
พี่ แล้วพี่ พี่
จริงเหรอ หุยมาแล้ว เฮ้ยกุสลาดเหรอ เก๋า เอ้ย ปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย
พี่ใหญ่ปะ
แจม ตาหวานเหรอ
ไม่รู้
<laughs> ปลาอะไรวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
เอ้ย ใช้ได้อยู่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องลูกไม่ต้องทำเองทำเอง
ตัวใหญ่
ห้ามหยิบ
ไอเนี่ย อะไรวะ ข้างปาน
ข้างปาน ข้างปาน
ได้แล้วนะ
ระวังฟันนะพี่
เหรอ
ครับครับครับ ไปกินข้าวไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน
ข้างปานก็มา อ่ะ ฝากหน่อย
เดี๋ยวไปเอากระติก
แจ่มเลยได้ปลาไซส์ใหญ่ ทุกทีใช้เหยื่อกุ้งได้ปลาไซส์เล็ก <laughs> โอเค
เดี๋ยวไปเอากระติก
2 แต้มค่ะ สะพาน ลุงตี จิ๊บ
ปลาขี้เหม็น
นี่ให้ดูไซส์
ปลาขี้เหม็น
ปลา อ๋อ ปลาขี้เหม็นเหรอ อ๋อ แล้วขี้มันเหม็นไหมเนี่ย
เหม็น
ขี้เหม็นกับข้างปาน นี่เราก็เป็นบรรยากาศ ที่สะพานตี๋นะคะ ส่วน ด้านข้างนู้นฝั่งนู้นเป็นสะพานสร้อยทองคำที่เราเคยมาตก เคยได้กุศลา1ตัว ไปดูคลิปเก่าๆนะ ที่เคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้ค่ะ สะพานสร้อยทองคำก็มีคนมาตกกันเยอะเหมือนกันเนี่ย สะพานที่ค่อนข้างยาว เนี่ย มีคนมาตกปลาสลิดหินเยอะเลย ไม่แน่ใจสลิดหินหรือตับเต่า ไม่รู้ตับเต่ามาหรือยังวันนี้ นี่คือบรรยากาศนะคะ น้องปลาอยู่ไหนนะ ยังไม่มาสักที เดี๋ยว มาแล้วกดถ่ายให้อีกทีค่ะ ตอนนี้เรานอนอยู่ในห้องเบอร์2เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อดีคือเรามองเห็นวิว จากห้องพักเลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นทะเล และวัด อุ้ย กล้องอาจจะมองไม่ชัด และ ไม่มีทีวีจ้า ที่นี่เขา เปิดแอร์ให้เรา 24 องศาตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าห้องเลยนะคะ เขาค่อนข้างน่ารักอ่ะ เตียงก็นุ่มปานกลางแต่ถือว่าก็ดีค่ะ เหมือน มีแผ่นรองนอนให้ ส่วนหมอนก็ สูงดีนะ สูงอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนค่ะ เมื่อเช้านอกจากปลาที่ได้ 4 ตัวก็ยังไม่ได้เพิ่มเลย น้ำแรงมาก พายุกำลังจะเข้าค่ะ ความซวยของวันนี้ โอเค พักผ่อนกันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยไปลุยต่อตอนเย็นๆ บาย ฝนตกอย่างแรงตั้งแต่บ่าย 3ค่ะ ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุด แต่ว่าคลื่นลมนี่แบบ พายุจริงๆ ตกปลาไม่ได้เลย ดูดิ เห็นเรือปะ เรือแบบ โอ้โห โห สุดติ่งมากค่ะ มาเที่ยวตอนพายุพอดี ตกปลาส่งท้ายก่อนเข้าพรรษา ไม่มีตัวเลือกจริงๆ <laughs> โอ้ my god ดูคลื่นดิ ดูคลื่นดิ ป๊าด ถือว่ามาพักตากฝนตากอากาศเนาะ เออ บันเทิงจริงๆ โอ้โห เมื่อกี้ตอนฝนตกยิ่งกว่านี้จ้า ตกหนักมาก ฟ้าขาวไปหมดเลย แต่ว่าแอบเข้าไปนอนเลยไม่ได้ถ่าย ด้านขวาตรงนั้นคือ ยาหยียี่หวา โฮมสเตย์นะคะ ด้านซ้ายไม่แน่ใจ อะไร โอ้โห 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 ไม่ว่าหมึกหรือปลาน่าจะตอนนี้ หนีไปกบดานหมดแล้วค่ะ โอ้โห แรงมากจริงๆ อาจจะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ เดี๋ยววันนี้ โทรสั่งกับข้าวมากิน เนี่ยค่ะ ใครมาแถวแสมสารจะใช้โพยนี้ได้นะคะ Family หมูกระทะ อาหารตามสั่งจ้าเอ๋ แวะมาจุ่มแสมสาร พอสแล้วก็กดไป กดดูเมนูได้ดึง นี่ก็ ชี้ทางเอาไว้เผื่อใครไม่มีอะไรกิน โทรสั่งได้นะคะ โอเค น้ำอย่างนี้ขุ่นๆอย่างนี้คลื่นอย่างนี้ แต่ห้องข้างๆบอกว่าเขาได้หมึก เราต้องลองดูค่ะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ เอ้า โคตรบ้าเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย แต่เขาบอกว่าได้จริงๆ ต้องลองดูนะ แค่ ทำให้เหยื่อจมก็ยากแล้ว เพราะว่าเหยื่อเราเป็น เหยื่อธรรมดาธรรมดา เป็นโยธรรมดาธรรมดา ถมตะกั่วเข้าไปนิดหน่อย จินตนาการสำคัญกว่าความคิด ถ้าไม่พยายามก็ไม่รู้ บรรยากาศความสว่างไสวของสะพานตี๋ ตอนกลางคืนค่ะ ตรงปลายสะพานไม่มีไฟเขียวนะ แต่ว่า ตรงค่ายที่พักของเรา มีไฟเขียวให้ที่ห้อง
ต้องรอน้ำใสหน่อยอ่ะ
นี้ นี้ ตอนนี้น้ำมันขุ่นมากเนาะ
ก็น้ำฝนลง
ค่ะ
ใส
ใช่ น้ำฝนมันลง
ถ้าฝนไม่ตก
บรรยากาศตอนค่ำ ที่หัวสะพานนะคะ เหมือนสะพานของเราจะไม่มีไฟสีเขียวให้ แต่เดี๋ยวจะลองตกดู เผื่อจะมี ตัวอะไร ให้ลุ้นบ้าง แต่น้ำมันขุ่นน่ะ ไต่เรือก็ยังบอกว่าคงไม่มีตัวหรอก แต่ที่เขาตกได้กันตอนฝนตกเนี่ยไม่รู้อะไร เป็น หมึกอพยพหรือเปล่า <laughs> เอาค่ะ เรากำลังออกมาตกปลาค่ะ ลมแรงมาก ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าครึ่ง ไม่รู้จะได้อะไร <laughs> น้ำก็แรง ฝนก็ทำท่าจะมาครึ้มไปหมด ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า โอเค ถ้ามีผลงานเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ Good morning เช้าแล้ว ลมเย็นๆค่ะ เมื่อคืนฝน ตก เมื่อวานที่ผ่านมาฝนตกเนาะ น้ำก็จะแรงนิดนึง แล้วลมก็จะแรง เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้า แต่ ถึงยังไงถึงปลาจะไม่กินพายุเข้า แต่อย่างน้อยเราก็ได้ออกมา สัมผัสธรรมชาติเนาะ ไม่มีอะไรเสีย แค่ฝนไม่ตกตอนนี้ก็ดีแล้ว ทุกอย่างดีหมด สูดหายใจลึกๆ แล้วก็ยิ้มกับ มัน ยิ้มกับชีวิตที่ได้ออกมาใช้ชีวิต ก็มีความสุขกับสิ่งที่มี นี่ไง ไม่จำเป็นที่จะต้องตกปลาได้ทุกทริป แต่มีความสุขทุกครั้งก็พอแล้ว แค่นั้นแหละ กินให้อิ่มนอนให้หลับ ได้เจอสิ่งใหม่ๆทุกครั้งที่ได้ออกไปเดินทาง แค่นั้นก็มีความสุขแล้วล่ะ เนาะ เหยื่อหมด
ตอดแรงดึงวัดไม่ทัน
ที่เราแกเท่าไหร่อ่ะ
นี่เราพามาดูตลาดเช้า ของแสมสารนะคะ ที่แถวแถว แยกเซเว่นเนี่ย มีร้านปลาสด1ร้าน ปลาทูสดๆ80 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นปลาจาระเม็ดดำ
ปลายเปียะนะตัวขาวเปียะอันนี้จระเม็ด
เขาเรียก อันนี้เปี๊ยะ อันนี้จาระเม็ดค่ะ
เม็ดดำ
160 สดๆเลย ใช่ไหม ปลามาเมื่อคืนเหรอคะปลา
จ้ะ
โอ้ ปลาสดๆ เออ160ตัวนี้
แล้วแต่ใช่ใช่
ด้วย
โลละใช่ไหม
ด้วย
โลละ
ด้วย ใจโลนึง
ตัวนี้เหรอ่ะเนื้อตัวนี้ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้
ป้าเอาปะนี่ครับ
เอาจาระเม็ด
ปรากฏนะปรากฏ
นี่คือปลากดเหรอใช่เหรอ
เอา ปลาดัก
ปลาดักจ้ะ
ปลาอีดะ
ปลาปิ่งแก้วเขาเรียกปลาปิ่ง
ปิ่นแก้ว
เอาไปทำอะไรอะคะ
แก้ว เอาไปแกงชูชีเอาไปแกงเผ็ดเอาไป
แกง
อ๋อ
ทอดผัดเป็นแว่นๆทอดแล้วทอดทำ
อ๋อ
ราดพริก
ค่ะ
แบบทอดราดพริกนั่นน่ะ
ค่ะ รับประกันความสดปลาที่นี่
เขาผัดไปกะเพราหั่นเป็นแว่นๆผัดไปกะเพราก็อร่อย
ขึ้นจากเรือเลย
เบียร์
โหคิดถึงแม่เลยอะซื้อปลาทูไปฝากแม่ไหม มันคือปลาทูปะคะ
ปลาทูโป๊ะ
ปลาโมก
ปลามง
อันนี้ปลามงเหรอคะ
นี่นี่นี่ปลา
ไม่ใช่ปลาทู
นี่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 ปลาทูนี่ปลามง
อ้าว
ปลามงนี่นี่
ไม่ใช่อันนี้ปลาเปี๊ยะไม่ใช่เหรอ
นั้นปลาเปียอันนี้ปลาจระเม็ดอันนั้นน่ะ
เบียร์
อ่าอันนี้อะ
เก็บๆอ่ะอันนั้นปลาโมง
ปลามง
โม่
ปลาโมง
โม่ง
ปลาโมง
เอาปลาโม่ง ปลาโม่งไม่ใช่ปลาทู
อ้าวเหรอ อันนี้ครับป้า
ป้ายังไม่เสร็จจ้ะเย็นนะลูกใจะเย็น
นี่ครับ เอาตัว
ตัวไหนลูก
ตัวนี้ครับ
หมดแล้วด้วยปลามีมาแค่นี้
อ๋อค่ะ
ตัวใหญ่กระทะทอดไม่พอครับ
<laughs> ใหญ่เกินกระทะเลย
<laughs> เออใหญ่มากเลย
112 บาทจ้ะ
โอ้ 112 บาทเอง
โอ้ถูกที่หาย
โอเค ได้มา
รวยไม่มีปลาตีน่ะ
หนึ่งตัว 112 บาทป้าเป๊ะมากขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าขอบใจมาก
ขายตั้งแต่กี่โมงอะปะ
ตั้งแต่เช้าก็มาสว่างก็มาแล้วก็โน่นอ่ะ
สว่างก็มา
ตั้งแต่ได้ปลาตอนไหน
3-4 โมงทุกที่
3-4 โมง
จ้ะบางทีก็ไม่ถึง3
4 โมงเช้า
โมงคนเงียบก็3 โมงครึ่งกลับแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่า มีอะไรน่าสนใจ ขนมครกโบราณนี่ก็อร่อยนะจ๊ะ แล้วก็มีซ้ายมือจะเป็นร้าน โจ๊กต้มเลือดหมู เฮ้ยกินนี่ดีกว่าคิดว่า
เข้าใจป่ะตัวมันไม่ทัน
ร้านประจำของ ประเทศนี้เลยทีเดียว ตอนนี้เราออกจากตลาดมาแล้วนะคะ กินข้าวเรียบร้อย ก็มีกาแฟกับขนมครก ไปด้วยเป็นเพื่อน ประทังความอ้วนของเรา <laughs> ต่อไป สรุปสำหรับ ตี๋สะพานตี๋ที่เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ในวันที่ฝนตก ก็ห้อง ก็โอเคผนังจะบางไปหน่อย แล้วก็ ไม่มีทีวี แอร์เย็นดีที่นอนนุ่มดี แล้วก็เป็นเตียงแบบ 6 ฟุตนอนสองคนสบายสบายไม่ต้องเบียดกัน แล้วก็ สำหรับอาหารเช้าไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าออกมาก่อน เขาค่อนข้างเริ่มทำช้าไปหน่อยตรงนี้ อ่าฮะ ส่วนคุณแอนที่เป็นคนต้อนรับก็อัธยาศัยดีลองโทรไปเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้นะคะ เขา รับสายช้านิดนึง เขาก็ดูแลลูกค้าดีน่ารักเป็นกันเอง สำหรับห้องสี่คนถ้ามากันสองคนเขาก็ให้แค่1,500เท่านั้น ก็โอเค ถ้าใคร ดูวันที่น้ำดีๆ ปลาก็น่าจะดีนะสำหรับสะพานนี้ที่จอดรถก็สะดวกแล้วก็ไม่วุ่นวาย เรือก็น้อย ก็สบายอะ่ะ ถ้าตกมาตกปลาก็ถือว่าเหมาะ แบบ พักได้ด้วย มีแอร์เย็นๆ ตกปลาเหนื่อยก็มาพักค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ